บ ก็เลยออกหนีจากเถียงมา ธรรมชาติบ้านนาอีเด้อค่ะคุณยายจ้าขึ้นมาขึ้นมา ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า อย่าไปเต้นใส่ฝน <laughs> เออจ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากมากๆเด้ขึ้นมาละตุกเอาตุกเอาเมื่อเช้านี่อือคุณแม่ต้องใส่เพ่งอ่าใส่เพ่งติด ของกินของยากับบ่ได้ยาก กินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกิน หากินง่าย สบายสบาย
เดี๋ยวตะวันตกก็ยังตีเขาอยู่เด้อนะ
เออนั่นล่ะดีแล้ว
รถเตะหนาเตะหลังอยู่
<laughs> กระสันกับว่าท่านที่อ่า ผู้สาวเปลี่ยนให้เป็นไปเปลี่ยนหรอปะให้เป็นผู้สาวเปลี่ยนไปใส่เปลี่ยนไปใส่ละ <laughs> ฝนตกบ่ฝนตกบ้านเขานี่ฝนตกได้จ้าฝนเพิ่งตกจุดลงไปเมื่อตะกี้นี่เอง ฝนเพิ่งหยุด ดีอยู่ฝนหยุดบ่แม่นมาแต่ฝนฝากสหายเท่านาฝนตกมาก็ดีใจทุ่มซื้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะเป็นน้ำแกงไหลลงมาเลยเด้คุณยายจ๋าน้ำปลาไหลหลากเลยน้ำแกงตึมตึมตึมลงมาเลย ฝนแรงมากยินดีต้อนรับนะจ้าพี่น้องจ๋าภาษาอังกฤษบอกเป็นภาษาไทยให้ยายในเด้อยายอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเด้ <laughs> อีกสามปัวพุ่นเลยค่อยสิหอดเปิงโมกำลังหอดในระหว่างเกิงทาง อืมอยู่ระดับกลางเพิ่นมาอยู่ป่ายังหน่อยพูดที่ทายให้เบิ่งนั่นล่ะบ้านหลังหน่อยเพิ่น
มาสิเฮ็ดให้
ว่าท่านมีบ้านอยู่นะโมใหญ่ดอก คุณยายประยงสาวอันนั้นของกินมันก็เหือดหายมาเด้อฝนตกมาแล้ว มาเด้อมาเฮ็ดนาโชคดีนะคะ วันนี้บรรทงดาบทไลฟ์สดวันที่ยี่สิบพฤษภาก็ขอจบไลฟ์สดไปเพียงเท่าเกิดละอันนี้ปลูกวันที่แปดเนาะปลูกวันที่แปดอันนั้นก็ปลูกวันที่แปดอ่าสลับดวงใจ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคลิปอ่าโฆษณาว่าโอ้ยขอบคุณเลยละเออคะแนนเบิ่งบ่ได้เพิ่นว่าสิตบปดให้มื้อวานนี่กะเห็นอยู่ในหน้าอ่านสตอรี่น่ะเป็นสีแดงจ้า
หนูชื่อเด็กหญิงอรุณีแสนสิริชื่อเล่นน้องฟิวค่ะ
บักหลาทางนี้ก็เห็นคือกัน
หนูอยู่ปสามค่ะ
โอ้มานั่งลงมานั่งลงบ่โอ้นั่งลงข้างล่างบ่ครับ
ไปล้างมือเนาะ
โอ้มานั่งลงข้างเดี๋ยวอยิบับบันพ่อใหญ่แห่งจมโอ้ยแล้ววะมาเอาปุ๋ยเศร้ายังแดงอยู่แต่มันแดงอีหยังยังวะบ่รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดผิดหยังวะนี่ <laughs> เป็นแต่อย่าหัวหลายนั่นละเมื่อคืนนี้ก็ฟอนอันกลาง อยู่ครึ่งนี่ล่ะขันอยู่สะอยู่สาม ว่ามีทิปทับนั่นทับนี่นะโมยอกถามซื่อๆ <laughs> อยู่ อันนี้กลลวงของ เอ ไอ บางบางคนก็หลง หลงหลง เอ ไอ นั่นแหละ ว่าเพิ่นให้มา เฮาไก่บรรทงดาบทก็มาไลฟ์สด สะสมเวลานาที คือเก่า ไปบ้านเข้าแล้วเมื่อเมื่อสอบว่ากระแส ถึงจะมีถึงจะไม่มีลิขสิทธิ์ แม่ก็บอกบ่ทันได้แล้ว <laughs> น้ำหน้าก็น่าเป็นหน้าห้องผู้บัดนี้ เออฝนตกมามาบักยางแห้ง โอ้โห บ่ธรรมดาค่ะ <laughs> อย่าอย่า อย่าตกมาเด้อขอยสินั่งอันจัดรายการก่อน <laughs> ขอยนั่งสะสมเวลาเวลานาทีนั้น มีผักกินผัก อืม ผักนางอ่างหยาสามบาทอู้ดีใจขนาด ตำเขาเพื่อที่ใดอืมตำเขาก็บ่ได้เอาเขาขายเด้ เอาห้ามขาย ฟัดเอา ตกมาไหลตาดตาดแหงกระสร้างแต่ตกลงมาน้ำไหลถีบไปเดียนหลายพร้อม สหายท่านา ฝนตกมาก็ดีใจทุ่มซื้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบไดนะโม สวัสดีค่ะ เลิกสวีแวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ะ โอ้ พระมาที่น่า สาวหน้ามนต์คนขี้บนเพิ่นว่า เออ เพลง เอ ไอ แนะนำ ซักข้อความขึ้นเมื่อเช้านี่ขั้นขึ้นอีกย่ำมื้อแรงขึ้นบ่ได้ควันยันคอยได้โอ้ละนอไปก่อนเด้ออยู่ ขอยานคอยได้ล่าเพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นก่อนเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เขาจะไปหาเห็ดกันเสี้ยวเสี้ยวได้เห็ดเพาะเห็ดแพะก็ได้ เห็ดออกนี่ละ ธรรมชาติบ้านนาค่ะพี่น้องฝนตกมา <laughs> เออก็ยังไข่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนขอบเออก็ไล่ลบประมาณสี่หาคลิปแล้ว วันไปเบิ่งอีกอยู่ติดหรือบ่ติดปะที่นี่ สวัสดีค่ะแม่บาน สวัสดีค่ะ มีผักกินผัก อืม ผักนางอ่างหยาดีนะคะ เพื่อนๆชาว ดาราครีเอเตอร์ทุกคนเนาะชาวไทยทุกท่านและกพี่น้องชาวโลกน้ำให้แต่ปูสังกะสายาสังกะสีเพิ่นพากินเฮาก็กินน้ำเพิ่นเนาะ เออเพิ่นพากินหยังก็พากินน้ำเพิ่นคือต่างสาไปกินขนมปัง ยินดีต้อนรับนะจ้าพี่น้องจ้าภาษาอังกฤษบอกเป็นภาษาไทยให้ยายในเด้อ ยายอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเด้ <laughs> เอ ไอ ตัวก็เป็นเด้อพี่น้องเลย เออเฮ็ดให้เฮาหลงทางก็มี บางทีเฮาถือใจซื่อเนาะเฮาก็เอา ลงหอดบันทีพิษตั้งเทือก็ได้ สั่นตัวผู้เฒ่าผู้โท ลงหนาลงหลังลงหลังลงหนา พึ่งกระทิงลงมา พึ่งเศร้าไปตะกี้นี่เองฝนน่ะพึ่งพึ่งหยุดไปตะกี้นี่ คิดว่าสิบ่ได้ขึ้นเวทีอีกอยู่มื้อเช้าเที่ยงบ่ได้หยังเลยมื้อเช้า
คนบ้านบ้าน บ้านคุยกับบ้านของเต้กับเต้
สวัสดีค่ะ คุณยายประยงจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ อ่านภาษาอังกฤษบอกเด้อพี่น้องจ๋าแต่แต่ภาษาไทยก็ถือแน่บ่ถือแน่ <laughs> ภาษาไทยมาก อืม ฝนตกมาแห้งน้ำแกงไหลหลากเลย เออ ขึ้นไปบ้านเขาเมื่อเช้านี่แบตก็สิเบิดพ่อแบต ฝนมาแห้งแห้ง ฝนตกแรงจังเลย ตกกับบ่เท่าใดดอกจังสิตั้งแต่กี้แม่ว่าเออเป็นหยังก็เป็นเฮาอยากรู้ซะก่อนหั่นนะ คืออยากรู้ <laughs> เรียนรู้เรียนผิดเรียน <laughs> ฝนตกมากก็ดีใจ อืม มาแล้วก็ไปพร้อมเอาปุ๋ยข่อยไปนำเนาะ สวัสดีค่ะนะเป็นน้ำแกงไหลลงมาเลยเด้คุณยายจ๋า น้ำปลาไหลหลากเลยน้ำแกงตึมตึมตึมลงมาเลย ฝนแรงมาก ค่อยได้อันนี้มานะเฮ็ดเพาะออกฝนตกผู้จังสิเห็นเป็นดอกไผ่ดอกมันเลยเด้ <laughs> เออ จะเห็นเป็นดอกไผ่ดอกมันเลย อืม นี่แหละถ้าให้ถ้าหน้าฝนตกมากก็ดีใจชุ่มชื่น พี่น้องเอ้ย น้ำเพิ่น บางเทื่อก็โอเคอยู่ แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นก็ว่าบ่ให้ใส่นั่นล่ะแต่ใส่มาบัดดังมากของเฮาร้อยหนึ่งเฮาก็สิได้เศร้าเพิ่นสิได้ไปแปดสิบแต่หมู่เพิ่นว่าบ้านนาฝนตกมาบ่มีขอบ่อึดของกิน ฟ้าแล้งแห้งแผ่นดิน เอานี่ <laughs> โตนถึงเตเวทีขึ้นมาที่แรกก็หัวซักลงไปแล้วขึ้นมารอบสองก็หัวขวมลงแล้วเนาะ มือวาดมือได้ยินบ่พะนะ <laughs> ดีดีจ้าบ่ฮ้อนแม่นบ่ฮ้อนค่ะให้ฮ้อนนี่บ่ฮ้อนค่ะฝนตกแล้ว ถ้าเฮาบ่เรียนรู้ด้วยตัวเฮาเองมีแต่ว่าเขาว่า อาจผู้นั้นว่าผู้นี้ว่าจังซี้นะ แม่ก็เลยอยากเรียนรู้ในตัวเจ้าของเองนำ ผิดเราก็จะได้รู้ว่าแรงมาก อืมน้ำไหลทาง น้ำไหลหน้า เต็มเลย น้ำแห้ง น้ำป่าไหลหลากเลย อืม เพื่อที่ตอบหมู่แต่ละเทื่อเนี่ยขนตาบริมุกเนาะ ขนตาขนตาจอยเบิดอโลดตากับตาบูเบิดอโลด <laughs> เนี่ยอยู่แดดออกจะข้าวนึง พอดีเห็นหงเห็นเฮือง บ่ได้อยู่บ้านเนี่ยคุณยายจ๋า อยู่หน้า ขอบคุณผู้ติดตามทุกทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกทุกคน ขอบคุณทุกทุกกำลังใจได้พี่น้องเด้อ ธรรมชาติแห่งบ้านนา ในน้ำมีปลาในนามีเขาพนอีดีได้พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ้านใหม่นี่เนาะยินดีต้อนรับจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป <laughs> ขั้นสิโพดโพ่ไล่ก็ได้ขอยานข่อยล่าขอยานบ่ได้เป็นดาราขี้เตอร์น้ำเพลินอยู่คันเป็นคือเป็นน่ะนะยังไม่ผ่านดีใจฝนตกมื้อนี้ไปบ้านเขาพอดีฝนตกบานนี้ก็เอาปุ๋ยข่อยไปนำ <laughs> จัดให้มื้อเช้านี่ตีลังกาคุยกับพี่น้องก็ได้เรื่องมื้อเช้านี่เก่งหลายยังวะ <laughs> ตั้งแต่เฮ็ดมานี่มีมื้อเช้าในตีลังใส่ซะให้แล้ว <laughs> นั่นละขึ้นเมื่อแล้วก็เต้นแล้วเต้นอีก เออ ของแม่บ้านเองนี่ปสาม